สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มฟอร์ดสาขาเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มก็อยู่กับรถแต่งหล่อๆเท่ๆอีกแล้วนะคะสำหรับคันด้านหลังบุ๋มคันนี้นะคะ เป็นรุ่นตัว 4 ประตูสปอร์ต 4x4 เลยทีเดียวนะคะ คันนี้ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับค่า 4x4 เนาะซึ่งราคาค่าตกเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,59,000 บาทนะคะข่าวมุกเพิ่มอีก 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็น 1,69,000 บาทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะรถคันนี้มาพร้อมแต่งชุดออฟโรดแบบเบาๆนะคะ แต่ดูหล่อมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวบุ๋มมาพามาชมแต่ละจุดดีกว่านะคะ ว่าเขาเสริมหล่อเสริมความเท่ด้วยอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าฝากระโปรงรถเลยดีกว่าเนาะนี่เลยนะคะ เป็นสกู๊ปใหญ่ทรงฟิตอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ คันนี้ทำเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เสริมให้ตัวรถดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ และลูกค้าก็เสริมความเด่นด้วยตัวโลโก้ม้านะคะ คันนี้เลือกเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ดูมีมิติที่สปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าของเขานะคะ คันนี้นะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า V6 นะคะ หรือกระจังหน้า Next Gen Raptor ตัวใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟสปอร์ต 3 จุดด้วยนะคะ เป็นสีส้มนะ มีสีเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ เราจะมีเซตที่ไม่ต้องมีไฟหน้าด้วยก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะ ตัวนี้มีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่มีไฟหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวไฟสีเข้มก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัวครอบไฟหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะส่วนตัวด้านล่างแบบนี้นะคะ เป็นแบบเดิมๆที่มาจากโรงงานเนาะเพราะว่าตัวสปอร์ตเนี่ยกันชนด้านล่างของเขาจะเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ ตัดความสวยความหล่อด้วยตัวสีเทากาไฟแบบนี้ตรงกลางตัวลิ้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ของตัวรถจะเป็นแบบนี้เลยที่มาจากโรงงานนะคะเหมือนตัว Wildtrak เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีตัวหูลากจูงมาให้ 2 ตำแหน่งด้วยนะคะ ซ้ายขวาซึ่งสามารถลากจูงใช้งานได้จริงถึง 3 ตันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรานะคะนี่นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวชุดแต่งด้านข้างกันบ้างดีกว่าเนาะอ่ะ ตัวด้านข้างค่ะ นี่นะคะ ใส่ซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะคันนี้เห็นไหมคะ เข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าแต่งแบบเบาๆนะคะ แต่ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กของเขานะคะคันนี้นะคะใส่แม็กขอบเท่าเดิมนะ แต่เปลี่ยนลายแม็กใหม่นะคะ บางคนไม่ชอบลายแม็กมาที่จากโรงงานเนาะก็สามารถเปลี่ยนลายแม็กได้นะคะคันนี้เป็นแม็กขอบ 18 เหมือนเดิมนะคะ ใส่ยางแต่ว่าใส่ยางใหญ่เลยทีเดียวนะ ใส่ยาง 33 คูณ 2.5 เลยนะคะ R18 รุ่นนี้นะคะ คันนี้ใส่เป็นยาง all terrain เนาะงานของโอตานินะคะ ดอกยางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใส่ขอบ 20 เท่านั้นนะ 18 ถ้าใครต้องการความสูง ให้รถดูดอดูเท่ยิ่งขึ้น ก็สามารถเสริมด้วยการรองก้อนได้ คันนี้ก็คือยก 2 หน้า 2 หลัง 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวปีกนกของโยกนะคะ แบบปรับองศาได้นะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการเกาะหน้ายาง หรือลดการกินของหน้ายางนั่นเองนะคะ แล้วก็เสริมให้ตัวรถขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้น แล้วก็เกาะถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาด้านข้างต่อเลยดีกว่าเนาะนี่นะคะออฟโรดแบบเบาๆนะ ก็เสริมราวหลังคาด้านบนแบบนี้นะคะ ให้รถดูมีสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ด้านบนราวหลังคา อันนี้ก็คือใส่เป็นสีดำด้านนะคะกันศาสตร์ก็คือเป็นของ standard เนาะที่เราแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นของ Ford เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือจับกันรอยก็ใส่มาให้ครบแล้วนะคะอ่ะเรามาดูลายสติกเกอร์กันดีกว่านะคะคันนี้นะคะลายสติกเกอร์ที่เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบลายสาดโคนเบาๆนะคะ ตั้งแต่ body ตรงกลางด้านรถแล้วก็มีคำว่า Ranger ตรงกลางแบบนี้นะคะ เลือกทำเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะอ่ะ บางคนถ้าไม่ชอบอยากเสริมความเด่นใส่สีแดงก็ได้หรือใส่สีอื่นก็ได้อย่างที่ลูกค้าชอบเลยนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นชื่อก็ได้นั่นเองเช่นเดียวกันค่ะ มาดูต่อที่ด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่าเนาะ คันนี้นะคะเผื่อว่าเคยดูแต่ตัว Hummer ไปดูรุ่นอื่นไปนะคะ วันนี้นะคะ เป็น roll bar เหล็กแขนยาวของงานเป็นของ TTY นะนี่เลยนะคะ ดูจากนึงได้นะ มันจะเขียนว่างาน TTY Off Road นะคะ งานของ TTY เนี่ยเขาก็จะมาแบบมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังมาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการระเบรกฉุกเฉินเนาะใครที่ตามท้ายเรามาก็จะเห็นเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวสปอร์ตเนี่ยฝาท้ายเขาเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ Easy Slip แล้วนะคะ ก็คือมีระบบช่วยผ่อนแรงในการเปิดและเบา เปิดมือดีได้เหมือนตัว Wildtrak เลยนะ บางคนบอกว่า Wildtrak ราคาสูงเกินไปเนาะตัว4x4 ก็แนะนำเป็นตัวสปอร์ตคันนี้เลยนะคะ4x4 ราคาล้านต้นๆเองนะคะ ออปชั่นก็คล้ายๆตัว Wildtrak เลยนะคะ เปิดได้สบายเนาะ อ่ะ ฝาท้ายข้างหลังก็จะมีโลโก้4x4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสปอร์ตแบบนี้จากโรงงานเนาะ แล้วก็ออปชันที่มาจากโรงงานคือมีกล้องมองหลังแล้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะคะ คันนี้เสริมความเด่นตัวแต่งด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ใส่เป็นสีดำด้านนะคะ ให้เข้ากับตัวด้านหน้ารถนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบรมดำนะคะอย่างที่ลูกค้ารู้กัน แล้วก็เสริมตัวครอบไฟท้ายคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายก็เป็นแบบนี้เลยที่มาจากโรงงานเป็น two step นะ แต่สีตรงนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ เหมือนตัว Wildtrak เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็พาลูกค้ามาดูตัวแต่งรถออฟโรดแบบเบาๆนะคะ แต่ว่าหล่อเท่ทีเดียวเลยนะคะ ไม่แพ้ตัวที่จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะสำคัญใครที่ตั้งใจหรือรถแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาสอบถามบุ๋มได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826263887 ค่ะ บุ๋มยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บุ๋มด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสวัสดีค่ะ